ะนั้นในโอกาสต่อไปเพื่อค้นหาประกันของอุปกรณ์และค้ามโปร่งใสจึงขอเห็นเซอนบรรดาคณะกรรมการคุ้มครองการอกเล่นรางวัลได้เกิดขึ้นปฏิบัติหน้าที่ทาการคัดเลือกติดสั่งน้ำหนักหน่วยบานและกดกณฑความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนําใส้ในการนกเล่นรางวัลแต่ละชนิดขอเห็นเซอรคณะกรรมการคุ้มครองการอกเล่นรางวัล จะได้เริ่มทำการกดกาอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกได้รางวัลหวยพัฒนาขออนุญาตอ่านแจ้งการของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาฉบับเลขที่เจ5ห้ทับหกพนลงวันที่หาเดือนสิงหาปี2 0ง5เหเฮียนบรรดาทานคณะกรรมการคุ้ครองการออกเล้รางวัลหวยพัฒนาบรรดาทาน้ที่มัเสกเสียงชุเสิยิรางวัลได้ถูกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในขอบเขตท,ทั่วประเทศเรื่อง โจสัวนขาวการจำนายและออกเลขรลังวันหวยล้าสีในวันอังคารและวันพหัดบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาขอถือเป็นเกียรติแจ้งมายังบรรดาทานทราบทั่วถึงกันว่าบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาจะได้โจสัวนขาวการจำนายและออกเลขรลังวันหวยล้าสีนับแต่วันพหฮัดวันที่เจเดือนสิงหาปี2005เป็นต้นไป เนื่องจากมีการปรับปรุงระบบโปรแกรมคุ้มครองการจำน่ายและแจ้งการสบับเลขที7จ็ดหหทับพพนลงวันที่หเดือนสิงหาปี2 0 2 5หเรื่องโจสัวขาวการจำน่ายและออกเรื่อรางวัลหวยนำสัตว์นับแต่วันที่6เดือนสิงหาปี2 0 2 5เป็นต้นไปเนื่องจากจะได้มีการปรับปรุงเกมการลิ้นและโครงประกอบรางวัลคืนใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับความเียกรห้องต้องการ ของภูีิมักเสียงโศกสิงรางวัลดังนั้นจึงแจ้งมายังทานเพ,พื่อทราบและปฏิบัติตามแจ้งการสบับนี้ด้วยหักษาการผู้อำนวยการทานสุบันเพียรศักขาคาขณะกรรมการคุ้มของการดอกริ้รังวัลก็กำลังสืบโตทำการคัดเลือกสร้างนำักหน่วยบานที่มีน้ำหนักเท่ากันทุกหน่วยเสงจงเริญแต่หมายเลขหนึ่งหามายเลขศูนย เพื่อจะนําขึ้นไปวางไว้อยู่บนห้องหับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มหน่วยตุ้มราิบในบานหลังจากนนพนังงานออกฤลรางวัลจะได้ทําการบรรจุนในบานเข้าใส่แต่ละหน่วยตุ้มให้ครบถ้วนได้ทําการหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเพื่อเหตุในบานที่อยู่ทางด้านในมุนกิ้งสลับกันไปมาแล้วคณะกรรมการคุ้มครองการออกฤลรางวัลจึงจะได้กดเสียงเฮธในบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มดานึงหน่วยบานรวมทั้งหมดหกหน่วยบานหลังจากนั้นพนักงานอบรีรางวัลจะได้นาเอาหน่วยบานทั้งหกหน่วยบานไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์วงกลมและในขั้นตอนสุดท้ายคณะกรรมการคุ้มครองการอบรีรางวัลจะได้เสี่ยงเอาหน่วยบานออกจากอุปกรณ์วงกลมแต่ละหนึ่งหน่วยบานจนครบหกหน่วยบานแล้วพนักงานอบรีรางวัล จึงจะทำการคายนวยบานเพื่อเสนอผลการออกเล่รางวัลอย่างเป็นทั้งการการจัดตั้งออกเล่รางวัลหอยพัฒนาเป็นรวมศูนย์อยู่บนเดียวอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทร,รัฐวิสาหกิจหอยพัฒนาบ้านทงคันคำเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทร์และจะนำไส้ผลการออกเล่รางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตท,ทั่วประเทศซึ่งจุดป,ประสงค์ในการดำเนินธุรกิจหอยพัฒนา เพื่อเป็นการพ่อนคลายอารมณ์ของผู้ที่มักเสียงโชคสินหลังวันสร้างเวียเกเทียงานทำหลายๆได้ให้แก่ผู้ขายหวยเก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งคืนสู่ระบบการเงินและธนาคารทั้งเป็นการสร้างไรยหับเข้างบประมาณของรัฐเคียงผู่ไปกับการคืนผลประโยชน์ให้แก่สังคมและอีกด้านหนึ่งก็เพื่อจำกัดการพนันต,ต่างๆที่บ่อถ,ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย การออกเล่นรางวัลแต่ละข้างแมนจะได้มีการถ่ายทอดสดออกอากาศทางโทรภาพแห่งซัดลาวซ่องหนึ่งทางวิทยุกระจายเสียงแห่งซัดลาวระบบ FM 1 0อ7มมกะเฮิรตม์และไลย์สดทางเพจ Facebook ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ซึ่งจงเริ่มแต่เวลาสาวงเป็นต้นไปขณะกรรมการคุ้มคของการออกเล่นรางวัล ก็ได้ทําการคัดเลือกสร้างลำนักหนวบานได้ได้นําขึ้นไปวางไว้อยู่บนห้องหับทางด้านนอกของแต่ละในตุ้มสําเร็จเป็นที่เรียร้อยและได้สืบต่อทําการตรวจกาอุปกรณ์หนตุ้มที่จะนําใส้ในการออกเทธิ์รางวาัลหัวพัฒนาเรียกมุกโตเพื่อหาประกันความโปร่งใสในการออกเทธิรางวัลแต่ละขั้นเมนได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเท่ิรางวัลเข่าหว่วเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตรวจกาความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนําใส้ในการออกเทธิรางวัลแต่ละชนิด ได้เซ็นยังยืนบนการออกเล่นรางวัลตามตัวจริงไว้เป็นลักฐานคณะกรรมการคุ้มครองการออกเล่นรางวัลก็ได้ทําการก,วการวจกความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนําใช้ในการออกเล่นรางวัลสาเร็จเป็นที่้อยต่อไปขอเซิญพนักง,งานถือคันเลียบัตรได้ออกมาประจำนาที ขอเสิร์นพังงานออกเลขรังบันออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยูนคขันเป็นขั้งที่หนึ่งไดแกบัตรหมายเลขหนึ่งขอเสิร์นพนักงานออกเลขลังบันออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยูนิขันเป็นขั้งที่สองไดแกบัตรหมายเลขห้าขอเสิร์นพนังงานออกเลขรังบันออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยูนคขันเป็นขั้งที่สามไดแกบัตรหมายเลขสอง ขอเสริญพนังงานออกเลขรังมันออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยูนนขันเป็นขั้งที่4ได้แก่บัตรหมายเลข6ขอเสริญพนักงานออกเลขรังมันออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยูนนขันเป็นขั้งที่5ได้แก่บัตรหมายเลข3และขอเสริญพนักงานออกเลขรังมันออกมาจกเสียงเลขบัตรที่ยูนนขันเป็นขั้งที่6ซึ่งเป็นขั้งสุดท้ายได้แก่บัตรหมายเลข4 พนังงานออกเลขลังมันเหม็นจะได้ขึ้นเป็นประจำนาทียูทารนตุมตามหมายเลขบัตรที่ตัวเองจกเสียงได้พนักงานออกเลขลังมันก็ได้ขึ้นเป็นประจำนาทียูทารนตุมตามหมายเลขบัตรที่ตัวเองจกเซียงได้เป็นที่ียบห้อย ลำดับต่อไปพนักงานออกเลขราังวันจะได้ทํากันบรรจุในบานเข่าแซนในตุ่มตรงหกในตุ่มให้ครบในตุ่มละสิบในบานซึ่งจะเริ่มบรรจุแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขศูนย์หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง ที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่4หมายเลข4หน่วยที่5หมายเลข5 หน่วยที่หหมายเลขหกหน่วยที่7หมายเลขเจ เลขแปดหน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า หน่วยที่10บหมายเลขศ <S ý st> การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มก็ขบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบานเป็นทีน่ยบห้อย <S <S <ý st> ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้ามๆอมกันเป็นขั้นที่หนึ่ง ในโอกาสต่อไปขอเียนเซิร์นคณะกรรมการคุ้มครองการออลงเรืงรางวัลได้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่ยูตะล์นตุ้มนํำพลังงานออกเร่รางวัลมีคือดังนี้ 1. ขอเียนเซิร์นคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ 2. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงิน 3. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ 4. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรม 5. าคณะกรรมการผู้ต่างนาจากศูนย์การเงินและสังสดและ6คณะกรรมการผู้ต่างนาจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวขอเฮนเซิร์นคณะกรรมการคุ้มครองการออกเรขรางวัลทางหกภาคส่วน จะได้ขึ้นเป็นประจำนาทียูตะลเนตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลเพื่อรวมกิจกรรมเซ็งเหินในบ้านตกลงมาสูบา่บอลนะคับทางด้านนอกหลังจากนั้นพนักงานออกเลขรางวัลจะได้นำเอาน้วยบ้านทั้งบหน้วยบ้านเป็นบรรจุลวมกันใส่อุปกรณ์มงกรมขณะนี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเล็กรางวัลก็ได้ขึ้นเป็นประจำนาทียูตะลเนตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวันเป็นที่เียบห้อย ต่อไปขอให้พนักง,งานออกเลขรางวัลหมุนน้อยตุ้มต้องหกน้อยตุ้มแป่นปพบพร้อมกันอีกเป็นขั้งที่สอง ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเซินคณะกรรมการได้กดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บ่อนะครับทางด้านนอกหน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบานขอเหียนเซินขอขอบใจนะคณะกรรมการลำดับต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ถือคันขึ้นไปพระเอาหน่วยบานที่ตกลงมาสู่บ่อน้งขับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มเพื่อนำไปบรรจุลวมกันใส่อุป,ปกรณ์กลม หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าและหน่วยที่หกต่อไปพนักง,งานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุในบ้านเข่าใส่อุปกระกอบม,มุข หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าและหน่วยที่หกการบรรจุในบ้านเขาใส่อุปกรณ์มุกมก็ได้สำเร็จเป็นที่ียห้อยต่อไปขอให้พนักงานออกนี่รางวัล ออกมาประจําทีอยู่อุปกรณ์เลขเซียงประจํารักเพื่อทําการบรรจุในยบนเลขเซียงเข้าใส่อุปกรณ์มีทั้งหมด6หน่วยบนันซึงจะเริ่มบรรจุแต่หมายเลขหนึง่งหาหมายเลข6หน่วยที่1ห,หมายเลขหนึง่ง หน่วยที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สมหมายเลขสหน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลข้า <c oughs> และหน่วยที่หกหมายเลขกหก, <c oughs> การบรรจุหน่วยบานหมายเลขเสียงประจำลักเขาใส่อุปกรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นที่ยำห้อย ในโอกาสต่อไปขคเฮนเซินคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องวาการสำนักง,งานนายกรละทมนตรีได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์เรียกเสียงประจำลักขอเยนเซินต่อไปขคให้นพนักง,งานออกเล่รางวัลหมุนอุปกรณ์เลยกเสียงประจำลักเป็นข้างที่หนึ่ง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำลักรั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลขสองขอเสริมพนักงานออกเล่นรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสองพร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์นุ่งกลมพนักงานออกเล่นรางวัลจะได้ทําการหมุนอุปกรณ์นุ่งกลมเป็นขั้นที่หนึ่งจุปสนการงานธุรกิจมาพัฒนาการพัฒนาบริหารจัดการการพัฒนาทิษฎีการสารวณิการพัฒนาสื่อสารการอิน โดยกรส่งสื่อดงถึงความสัครใจเด่นกานใน,นก,กระบวนการทางพฒนารณาที่เราถูกต้ตามระเบียบกฎหมายขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานออกเล่ยรงวัลได้จับเอาในบานและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักหมืน่นต่อไปคอยพนักงานออกเล่ยรงวัลหมดอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้นที่สอง หน่วยบ้านหมายเลขเสียงประจำลักขั้งที่สองได้แก่หมายเลขหกขอเสริมพนังงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตุ้มหมายเลขหกความทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยอุปกรณ์งุ่งกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการมุลอุปกรณ์นุ่งกลมเป็นขั้นที่สองจะต้ง้งเวลงที่เงาพัฒนามงสู่รดีรเดียวอยู่ที่บริษัทพิซาร์าราคิดหอยพัฒนาน มาทำการทำน้ำจันทร์ทุพพรวันแล้วคนหนุ่จันทร์เดชกำลังใส่ผลการกเล่นรางวัลเป็นเอกภาพกันในรอบเขตใประเทศขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเล่นรางวาัลได้จับเอาใยบานและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักหน่วยต่อไปขอให้พลังงานาออกเล่นรางวัลหมุนอุปกรณ์เลกเสียงประจำลักเป็นขั้นที่สาม น่วยบานหมายเลขเสียงประจําลักขั้นที่3ได้แกมหมายเลข5ขอเซ็นพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจําอยู่ในตู้หม,มายเลข5พร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจะํานาทีอยู่อุปกรณ์ม้งกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการหมุนอุปกรณ์ม้วงกลมเป็นขั้นที่3ามการโดขรางวัลหวพนักงานเราจะ,จะมีการทดสอบทางโทรภาพทางวิทยุกระจายเสียสงผ่านสามารถติดตามได้ทางเพจเฟซบุ๊กลาวโรตี่ลา ขอขอบใจนํนาคณะกรรมการคอยพนักงานออกเลนรางวัลได้จับเอาในบานและนําไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตําแหน่งหลัก1ิต่อไปคอยพนักงานออกเลนรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจหลักเป็นขั้นที่สี่หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำลักขั้นที่สี่ ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเซ็นพนักงานออกเล่นรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หม,มายเลขหนึ่งพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ม้วงกลมพนักงานออกเล่นรางวัลจะได้ทําการหมุนอุปกรณ์ม้วงกลมเป็นขั้นที่4ภายใงสำเนียงการพัฒน์สดาาดังนันจะได้มีการแจ้งผลการออกเล่รางวัลให้ผู้นัาทานได้รับทราบโดยทางนางสุป,ป,สนสปีนในมือถือไฟเซนนังสปีนจันร์ไม้ในสปีปร,ประชาชนและนางสุปีนประเทศลาว ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานนกเล่ยรองวัลได้จับเอเนวยบานและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งลักแสนต่อไปคอยพนังงานนกเล่ยรองวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำลักเป็นขั้นที่ห ่วยบานหมายเลขเสียมประจําลักขั้งที่5ได้แก่หมายเลข4ี่ขอเส็ยพนักงานนกเล่ยรางวัลที่ประจําอยู่ในตู้หมายเลข4ี่พร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจํานาทีอยู่อุปกรณ์วงกลมพนักงานนกเล่ยรางวัลจะได้ทําการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่5 <c oughs> ้าเพื่อในการขับรางวัลหวยพัฒนาใบหวยต้องให้อยู่ในสภาพปกติพอจีคลาดเพื่อนริ้วไ้อยปล่งเป็นใดๆถ่าจนจึงสามารถขับเอารางวัลได้ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานอกเล่ดลงวันได้จับอนลอยบานและน้ำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อยเลน่วยบานไมาเลขเสียงประจำลักก็เหลือเพียงหน่วยเดียวเท่านั้น <c oughs> ขอกอบใจน้ำคณะกรรมการหน่วยบานไมายเลขเสียงประจำลักขั้งที่หกส่งเป็นครั้งสุดท้ายได้แก่หมายเลขสาม ขอเซมพนักงานอกเลี้ยงรางวัลทีประจำอยู่ในตู้หมายเลขสามพร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทีอยู่ประกอบงงลงขอเียนเซิร์นคณะกรรมการได้ยหาคนยกเพื่อเหตุอห้ในบานตกลงมาสู่บันท้องหักทางด้านนอกขอเียนเซิร์น <c oughs> ขอกรใจน,นําคณะกรรมการขอเปนพักงานอกเลี้ยงรางวัลได้จับอุบัติในบานไดนไปวางไว้ยุบันห้องหักอยู่ที่ตำแหน่งลักพัน ในเวลานี้ในบ้านทั้งหกในบานก็ได้ถือน้าไปวางไว้ยู่บนห้องหับตามตําแหน่งที่เสียงได้เป็นทีเห็บห้อยต่อไปคอยพนักงานออกเลธิ์ลงวันได้จับอในบานและทําการไขในบานเพื่อจะเสนอผลการ,ร,รออกฤลธิ์งวันอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วทีจะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรณธาธได้รทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจํางวดที่90ออกข้างวันที่6เดือนสิงหาปี2555รางวัลเลข6โตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข1 5 9 4 7 3 1นึ่งหเเลขห้าโตได้แก่หมายเลขห9 4เก5.9.473เเกเลขสี่โตได้แก่หมายเลขเก้าสีเเกเลขสามโตได้แก่หมายเลข4 7 3เ7 3เลขสองโตได้แก่หมายเลขเจ7-3เจส เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสามหมายเลขสามผลการออกเลขรางวัลเลขหกตัวก็ได้ออกมาสําเร็จเป็นทีเฮียพ้อยต่อไปเมนจะได้สืบต่อทําการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาหาทับสี่สิบห้าขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำนาทีย่อุปรกรณ์อ,ออกเลขรางวัลในโอกาสต่อไปขอเฮียนเซิร์นคณะกรรมการผู้ต่างนาจากศูนย์การแนราสร้างสาร ได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์ออกลี่รางวัลขอเห็นเซอร์นสลาประธาหาธิบดีสิบห้าซึ่งเกณฑ์สามารถรอดได้ทั้งค่ะ สลากพัฒนาหาทับซิซิาหน่วยที่1ได้แกห่หมายเลข20หมายเลข20รางวัลที่หนึ่งค่าราวัลเริ่มต้งนงิ้ตื้อกีบบวกเงินลองมาสะสมทานมือหน่วยที่2ได้แก่มหมายเลข ศูเกหมายเลขศูนย์เก้านางวันที่สอมูลคาลังวันหาล้านกี่หน่วยที่สาได้แก่หมายเลข สีศหมายเลขสีศนยางวันที่สามมนพารังวันสองเซนติหน่วยที่สี่ได้เกมหมายเลขสองสามหมายเลขสองสาม เศษมูลทารางวัลสิบล้านกียและหน่วยที่5ได้แก่หมายเลข3 5หหมายเลข3 5หขอขอบใจน้ำคณะกรรมการผลการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาหาทักซิบก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เฮียบห้อย ต่อไปเมนจะได้ทวนคืนผลการออกเลขรางวัลทั้งหมดให้บรรดาทานได้รับทราบอีกครั้งผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่90ออกข้ามวันที่หเดือนสิงหาปี2อง5รางวัลเลข6ตัวได้แก่หมายเลข159 473 159 473เลข5ตัวได้แก่หมายเลข59 ทำสมที่เคาระคนะนี้ทางการที่ตัดภสมการทายทอดสดผลการเรียกรางวัลหวยพัฒนาประจำง,งวดที่เก้าสิบในมนีเพื่อดมทงคืนพลันลนั้ทราบกันตื่นมีข้างหนึ่งกับเลขเสียงหกตัหมายเลขที่ออก้อแก 1, 5, 9, 4, 7, 5, ่หมายเลขหนึ่งหเกสี่เจ็ดสามเลขเสียงห้าตัวหมายเลขที่ออกแก่หมายเลขห้าเก้าสีเจ็ดเลขเสียงสีตหมายเลขที่ออกแก่หมายเลข 9473เ็เลขเสียง2โตัวหมายเลขเทอรแกรมหมายเลข4 73เ็เลขเสียง2ตัวหมายเลขเทอรแกรมหมายเลข73และเลขหนึ่งตัวท้ายหมายเลขเทรแกรมหมายเลข3จากนั้นสืบต่อในการออกเลขสลับพัฒนาหาทับสี่สเสออกอยูห้าั้นงด้วยกันผลการเล่รางวัลมีดังนี้หมายเลข2 0หมายเลขศูนย์ หมายเลข40หมายเลข3 23และหมายเลข3 5นี่คือผลการเล,ลือกลงวันหวยพัฒนาประจำวดที่90ในมือนี้แสดงความยินดีน้ำทานในที่เสียงโศกและถึกเลขรางวันทุกท่านสามารถเดินทางหับเงินลงวันได้มือนอเช้าในมงรลฐาการสำหรับการถ่ายทอดสดดำเนิเนวันนี้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ข่าวพเจ้าพ้อมด้ยทีมงานถ่ายทอด